เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม พร้อมคณะทำงาน ก็ได้เห็นถึงความจำเป็นนะคะ แล้วก็เร่งด่วนได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการมอบข้าวสารบ้านละ 25 กิโลกรัมค่ะ รวมถึงได้มอบให้กับครอบครัวของพี่น้องชาวคลองสามในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีด้วย เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวคลองสาม ที่กำลังประสบนะคะกับวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้ ซึ่งหลายๆท่านก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะนะโดยชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้โดยปกตินะคะ ก็ทำให้ประสบความเดือดร้อนในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นอย่างมากเลย ดังนั้นข้าวสารที่ได้มอบให้แต่ละบ้านจำนวน 25 กิโลกรัมนี้ ก็ที่สามารถที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนลงได้เป็นอย่างมาก แล้วก็มีข้าวสารไว้ประกอบอาหารหลายเดือนเลยค่ะ ในช่วงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าท่านนายกอบต.คลองสามก็มีความห่วงใยชาวบ้านเป็นอย่างมาก ไล่ลงพื้นที่ทุกวันเลยนะคะ เพื่อจะมอบข้าวสารและพูดคุยให้กำลังใจกับชาวบ้าน เรียกได้ว่าท่านเป็นผู้นำที่เข้าถึงความทุกข์ของพี่น้องประชาชนชาวบ้านได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนี้การมอบข้าวสารเนี่ยยังสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยผู้ที่ติดเชื้อโควิดและผู้กักตัวได้เป็นอย่างดี ซึ่งที่ผ่านมาก็มีพี่น้องชาวคลองสามเจ้าของกิจการร้านค้านะคะ ได้ร่วมกันมอบเตียงรถเข็นและอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือผู้ที่ป่วยรวมถึงน้ำดื่ม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ และข้าวสารอาหารแห้งให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน แล้วก็นำไปใช้ที่ศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิด -19 ด้วย ก็ต้องขอชื่นชมนะคะ การทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามที่ท่านเนี่ยลงพื้นที่เข้าถึงได้ทุกจุด แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็ต้องขออนุโมทนากับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านด้วย ที่ได้ร่วมกันบริจาคสิ่งของจำเป็นต่างๆเหล่านี้ในยามยากลำบากค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ